สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะมื้อนี้สิพาเฮ็ดไส้อั่วว่าซั่นชุดทำไส้อั่ว แต่ว่าสิใส่เนื้อ เขาว่าเนื้องัวเนื้อหมูไก่กุ้งก็ได้ว่าซั่นเห็นอ่านอยู่ในนี่นะเขาว่าอาจจะได้สิเอาเนื้องัวเฮ็ดนะคะ เขาก็สิมีซองเครื่องปรุงเขาว่าให้ผสมน้ำ100 มิลลิลิตรว่าซั่น กะเทแล้วก็ปรุง บ่เคยเฮ็ดนะคะครั้งแรก มาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดสิกินได้บ่ หยับจักหน่อย เดี๋ยวนะคะ
So I don't really care.
เทแล้วนะคะก็ผสมเข้าคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่มือนวด เขามีใส่พร้อมนะคะ ใส่เทียมมาสั่น นี่ใส่ หาแนวยัดอยู่บ้านนี่ ไม่เสียอันใดยัด เดี๋ยวต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะ คลุกเคล้าจนเข้ากันนะคะ หอมเครื่องเทศ หอมเครื่องเทศ แล้วก็สิจัดการยัดใส่ลองเบิ่งนะคะบ่เคยจักเทื่อจะเกิดมาเฮ็ดยัดใส่เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ใส่นะคะ ตอนแรกว่าสิตัดปากขวดเป็นกล้วย ปากขวดพันใหญ่กว่าใส่
Play with hands.
เลยสิเอาช้อนตักยัดใส่ลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดมันสิคือบ่
Wait.
คันบ่คือก็สิหาเฮ็ดแนวใหม่ ลองเบิ่งนะคะ โอ้
Ooh, it was.
ต้องหาแนวดัน สิได้กินบ่เนาะบาดนี้
This is the poison apple one.
So did you put gross slimes on your Christmas list already?
Yeah.
Okay, I don't need to put mine on.
สิเอาหยังเนาะเป็นกล้วย เพราะ ว่าปากขวดมันใหญ่
Well, I don't have my Christmas list anymore.
<laughs> มันเลยใส่กรอกมันบ่ใหญ่ปานนั้นนะโอ้อันใส่พลาสติกอันนี้มันบ่ใหญ่ปานนั้น
I don't know where it is. Oh, why is... Wait, you don't like your Christmas list?
อันบ่นี้ก็ย้านเอาใส่ถุงไว้แล้วก็เฮ็ดเป็นคือจั่งใส่กรอกสดโลดนะ
So you don't like your Christmas list?
มันแม่นบ่จั่งซี้กว่าสิได้กิน
And you... Okay, I'll put Christmas.
กว่าสิได้ลงไป
Matthew, can you make a Christmas list for me?
เอาสูตรแม่บ้านไทยนี่ล่ะเนาะ เดี๋ยวไป เบิ่งใหม่ค่ะ
Okay, I like it.
มันเฮ็ดบ่ได้นะคะ เพราะว่ากล้วยมันก็ปากใหญ่กว่าไส้ ก็เลยเฮ็ดเป็นยาวๆสิแช่ตู้เย็นเอาดอกยามนั้นค่อยสิแช่แข็งนะยามนั้นสิกินค่อยเอาออกมาแกะๆแล้วก็ย่างยามย่างก็สิใส่ฟอยล์ห่อ สูตรแม่บ้านนะสูตรดัดแปลงบ่ได้ตายตัวบ่มี อันนี้ไหมคะ มันก็สิแซ่บอยู่ตัวเนาะหาแต่ใส่ใส่ก็ได้ดอกเฮ็ดคือจั่งแหนมจั่งหยังจ้ะเราค่อยมาย่างเอา เนี่ย เอาใส่ในถุงเฮ็ดเป็นยาวๆ แล้วก็สิไปแช่ช่องฟรีซจั่งซี้แหมให้มันเย็นให้มันเป็นก้อนแข็งๆแล้วสิกินเราค่อยเอามาย่าง เฮ็ดครั้งแรกนะคะคันแซ่บหรือจั่งใดสิมารีวิวนะคะว่าเป็นจั่งใดไส้อั่ว อันที่ว่าเขาสำเร็จนี่ สิเป็นจั่งใดสิแซ่บบ่สิเฮ็ดคือส้มนี่ล่ะ หมายถึงว่าบ่ได้มีไส้แหม บ่มีปัญญา <laughs> ที่ไปหันล่ะไส้ก็ได้ นี่นะคะก็สิ
Mummy is still hot.
ฮะ Yeah waiting then waiting เหาะนี่นะคะ
Cheesy.
เบิ่งสิได้จักอัน
What cheesy pizza?
อันสุดท้ายสิใหญ่จักหน่อย
Stop!
หอมค่ะหอมหอมเครื่องปรุง
I'm there!
ครั้งแรกมันก็บ่เคยเห็นมีขายเทื่อมีแม่ร้าน What you doing so
I'm trying to get a cake.
ร้าน จีนล่ะเขามีว่าเฮ็ดไส้อั่ว ไส้อั่วเฮ็ดแหนม ผงแหนมก็มี อันนี้เฮ็ด เอาเนื้องัวเฮ็ดสิเป็นจั่งใดเขาก็ว่าเฮ็ดได้หลายอย่างนะคะมี เขาบอกว่าใช้เนื้อวัวไก่หรือกุ้งแทนเนื้อหมูก็ได้ว่าซั่น ก็เฮ็ดตามที่เขาบอกนะ <laughs> ก็เลยสิเอาเนื้องัวลองเบิ่ง นะ แปรงดีดีรีดให้มันยาวๆ แล้วก็สิเอาไปเข้าช่องฟรีซให้มันเย็นให้มันแข็ง เขาฮอดบ่ได้ว่าเอาไว้จักมื้อ เขาเห็นแต่ว่าเอาไปย่างกินลองเบิ่งเลยก็ได้ว่าซั่นเดี๋ยวแต่ว่าสิให้มันแข็งซะก่อนค่อยสิเอาไปย่าง เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย ได้4ก้อน ยาวๆนี่ ไส้อั่วเฮา อันนี้ก็สิเอาถิ้มนะคะคือสิบ่เก็บไว้ดอกคือสิบ่ได้มัน ปานนั้นคือสิบ่ได้นี่ดอก ทิ้ง นี่นะคะ ชุดทำไส้อั่ว Northern Thai Sausage ไส้อั่ว เดี๋ยวค่อยสิมามื้อหลังเดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวสิคันย่างแล้วจั่งใดสิมารีวิวให้เบิ่งนะคะ ว่ามันแซ่บส่ำใด สูตรแม่บ้านไทยต่างแดนค่ะ อันบ่มีปัญญาสิใส่ในไส้เพราะว่าบ่ได้ซื้อกล้วยเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวกลับ เดี๋ยวออกไปอันนี้เขาไปหาซื้อกล้วยดีๆก่อนเพราะว่าว่าสิดัดแปลงปากอันนี้เพิ่นใหญ่กว่าไส้มันเลยยัดเข้าบ่ได้ตอนแรกว่าสิเอาใส่นี่แทนกล้วยแล้วก็ยัดเข้าไปมันเพิ่นปากใหญ่โพด
Bulky.
ไส้กรอกมันเลยนี่ก็เลยเฮ็ดเป็นจั่งซี้สิแช่แข็งเอาแล้วก็ค่อยเอามาย่าง เดี๋ยวค่อยมาติดตามใหม่นะคะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ